วันนี้เรามาช้าแต่ก็ทันหลวงพี่อยู่ค่ะ
วัฏ ตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
นิมนต์
สุขีทิอายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ขออนุญาตนะคะ อย่ายุวันโนสุขังพลัง
เจริญพรโยมสาธุสาธุ
นิมนต์ค่ะ
เจริญพร
ขออนุญาตถ่าย
จ้ะ
YouTube ด้วยนะคะ
จ้ะตามสะดวกเลย
ขอตั้งกล้องหน่อย เห็นท่านอยู่ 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 ขออนุญาตจัดสรรก่อน
จบอธิษฐานให้เรียบร้อยนะ
เนี่ยแต่ไม่แต่แต่โยมแต่โยมไม่เคยอธิษฐานเลยนะ
เอ่ยชื่อนามสกุล เอ่ยชื่อนามสกุลแล้วก็มารับส่วนบุญกุศลนะ
อ๋ อ ของ อาจารย์ดวงชัยผลชีวินนะคะ ผู้วายชน ใส่ไอ้นี่ก่อนเนาะมันมีหลายอย่าง
ข้าวตามด้วยขนมจ้ะแล้วก็ตามด้วยน้ำแล้วก็ดอกไม้
น้ำน้ำไม่ได้
รอน้ำไม่มีไม่เป็นไร
ขนม
จ้ะ
ขนม ดอกไม้นะคะ
ที่กดน้ำมาผมมีขวดน้ำไหม กดน้ำนะ
เดี๋ยวว่าจะเห็นหลวงพี่เปล่าเนี่ย <laughs> ได้เลยค่ะ ต้องนั่งลงใช่ไหม
ยืนเลยจ้ะตามสะดวกเลยจ้ะ
โอเคค่ะ
ยะถาวาลีวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะตังเอวะเมวะ เอโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปะนันนะโสยะถามะเนโชติระโสยะถามะ วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิตังวุธา ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อ๋อ
เจริญพรโยมโชคดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะโยม
อาจารย์ดวงใจผลชีวินนะคะขอน้องรับด้วยค่ะ
โยมมาน้ำไม่ได้เป็นคน
ทำกันเดี๋ยวให้ อ่าได้คลิปแล้วทำ แล้ววันนี้ไม่มีราชรถมาเหรอคะ
นี่เนี่ยลูกศิษย์รออยู่นี่
อ๋อเหรออ๋อเดินทางปลอดภัยนะคะท่าน
สาธุ
<laughs> ค่ะ อานิมนต์ขออนุญาตถ่ายนะอู้ได้ ได้ได้น้องร่วมร่วมบุญด้วยกัน วันนี้ ยังไงเวลาไหนก็ได้ใส่นะคะมาที่วัดหนองผักชีเลยนะคะ ทำบุญได้ทุกเมื่อทุกเวลา หากท่านประสงค์จะได้สมปรารถนานะคะ ที่วัดหนองผักชีค่ะ อืมท่านท่านมี ท่านมีราชรถแก้วประจำคือคนนี้ อ่ารับพรรับพร พร ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ยะ ถาวาริวะหาปุตาปาริปุเรตุสัพพะทาโยวะวะ นังปฏิตังตุมังอุปะปะปะสัตตุสัพเพปุเรตุสังกัปปาตันโท ปะปันนะโตยะถามะนิโชติระโตยะถาปะติโยโยสุวัฏโต สัพพะโรโควินาศตุมาเตภะวัตวันตตายโยสุขีทีฆายุโกภะ
ขอซื้อน้ำสองขวดดิตัวเอง
วาระ ตังวุฒาปตายโนสัพพะ
ตะกี้ไม่ได้ไม่ได้ถวายท่านถวายทีหลังได้ไหม <laughs> ได้เนาะ
วันโน เจริญพร
หลวงพี่คะ
ได้
ตะกี้โยมไม่ได้ถวายน้ำอะค่ะ
อ๋อเจริญพร
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ อ่าอีกรูปอีกท่านหนึ่ง
แป๊บนึงก่อนนะเดี๋ยวหลวง เก็บ
อีกท่านหนึ่งนิมนต์นิมาค่ะนู่นมา <laughs> โอ้ วันนี้ มีผู้ใจบุญ สายแล้วก็ยังมีไม่สายแล้วค่ะก็พอประมาณเนาะ
สวัสดีครับเอ้ยอย่าลืม
นิมนต์นิมนต์ท่านด้วยนะคะ
ไปน้ำหนึ่งดอกอย่าลืมอย่าลืมส่งมาด้วย
นิมนต์นิมนต์นิมนต์ <laughs> นิมนต์นิมนต์ จะนิมนต์ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าจะได้ถ่ายด้วยนี่ นี่ คุณขอขอยืมเก้าอี้คุณหน่อยนะ อืม เก็บ ไม่ไม่หงายปากนางนะ
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส มาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทัน อายุวันโน
วัวสามตัว
แม่ไม่ขายเหรอ
ผมเดินไปหน้าปากซอยผมกับพี่วินเนี่ยช่วยกันต้อนมา
ไม่มาเดี๋ยวสงสัยจะเมา เท่าไหร่นะคะ แปดสิบเก้าบาท
เขาบอกเห็นเขาบอกว่าอยู่แถวแยกซอยสิบแยกสิบเก้าหรือแยกสิบไอ้แยกเก้าแยกสิบสาม สามตัวพ่อแม่ลูกเขาเดินน่ารักดีแม่เขาเดิน แต่มันต้องมีคนเลี้ยงโหยสวยสวยเลย เดินกากมากนะ อันนี้ไปทำ
วัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวาทานติ อายุวัณโณ สุขัง พาลัง
แหมไปหาเลือดจระเข้ซะพอเจอแล้วก็กินไม่ได้ ผมเป็นโรคหัวใจไง ไปดูใน
ตายแล้ว ไปแล้ว นี่พระเดิน พระเดินบนดินพระไม่ได้ซิ่งค่ะ
ก็นั่นน่ะเขาจะมาส่งให้เรา
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณครู
จ้าสวัสดีปีใหม่
ขอพรจากคุณครูด้วย
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
อ้า น้อมรับน้อมรับค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ คุณครูคนสวย เมื่อวานไปทำบุญที่ไหนมาคะ
ที่เนี่ยค่ะ
นะ ทำไมไม่เห็นนะ
เห็นยังคุณยังแต่งตัวสวย
ทำไมไม่ทัก
สีครีม
แล้วไม่ไปทักเราล่ะ
โอ้ยนั่งอยู่
มันเยอะเลยมองไม่เห็นใคร
นั่งอยู่ไกล
มัวแต่จ้องเอจะทำ ยูทูบ ไปนะ <laughs> ขออภัยไม่ได้ทักใคร
มีแรงทำทำไปเถอะ
ใช่ เราต้องเป็นเสาหลักของเราเองอะพี่จอย
ใช่ต่อสู้กัน
โอ้คุณ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
เขาเป็นโรคขี้ตาแฉะ
สุดรักสุดหวง สุดสวาทขาดใจ ชื่ออะไร สวยอะ
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้ โอ้โห ชื่อลักกี้ ชื่อเท่ด้วยอะ อือหือ สุดยอดเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับพีรพาด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year
จ้า